เพจ1199 ตอนศึกพลังนักสู้ EP2 ขอโทษที่ลงคลิปช้านะครับ ไม่เป็นไรนะ
ที่นี่เหรอออฟฟิศของโรงแรมแพท1199ก็ถูกกันสิ แล้วไอ้พวกนั้นไปไหนกันเหรอ
เขากำลังเดินมานะ สวัสดีเพื่อน
เฮ้ยตกใจหมดนึกว่าใคร เอ้าไม่ต้องตกใจ ฉันเองดีไม่ปาค่อยหาตกใจขึ้นมาหน่อยว่าแต่มาทำไมเนี่ย
ถามได้เนาะ มางานแข่งเพื่อที่จะมาประลองยังไงล่ะ
เอาล่ะไปลงชื่อเช็คสมัครแล้วก็เข้าไปในงานประลองได้เลย
หลังจากที่พวกเขาลงชื่อและสมัครงานเพื่อเป็นนักสู้ในสนามประลองเสร็จ พวกเขาก็เลยมาที่สนามประลองเพื่อสู้กัน เอาละครับ 3 2 1 เริ่มกันเลย คู่แรกจะเป็นคุณฟีฟ่าแล้วก็คุณเลยครับการ์ตูนเกียน2077 ขอบใจมากที่ให้เกียรตินะ
ข้าเกลียดเองมานานแล้วเองต้องตาย
ใจเย็นๆ มันเป็นการสู้แบบไม่ซีเรียส
กูเครียดมานานแล้วกูต้องระบายกับมึง
พร้อมแล้วก็สู้กันได้เลย
ปืนเพื่อทำลาย เรียกปืนมาสองก่อน เดี๋ยวกลัวเด็กเขาแพ้ ด่าข้าว่าเด็กกันเหรอ ด่าข้าว่าเด็กกันเหรอ มันไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย มันเป็นกระสุนวงจักรที่มีความร้อนสูง สามารถละลายเราได้ แต่ดีนะ เรากันได้อยู่
2กระสุน
เราจะแพ้ไหมเนี่ย นั่นก็ลองสู้ๆไปก่อน ถ้าเราแพ้ก็ว่ากัน
ตรงไป
ที่ย้อนไปด้านหลังมันจะส่งพลังตรงไหน ยิง
อ่ะเดี๋ยวก่อน ย้อนกลับสิ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
ถึงเวลาแล้วนายจะแพ้ก็แพ้นะ ถ้านายไม่ยอมแพ้ก็สู้ต่อไป หรือถ้านายรู้ตัวว่านายจะแพ้ก็ยอมซะ
ไม่นะไม่ เราจะแพ้ไม่ได้ เออว่ะปืนลืมใช้ ตายซะ
กระสุนวงจักร2เท่า
ไม่